สวัสดียามเช้า วันนี้จะพาไปดูออดปลา ตอนเช้านะลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งไปวิ่งมาแล้ว โอ้ยออดปลา ออดปลาตัวโตโต ไม่รู้จะกินหรือเปล่า อ่านี่อะไรรุ่นใหญ่ เศษอาหาร ก็บังซะอย่างนี้นะ จะเทยังไงล่ะครับ <coughs> อืม มีเด็กๆ เด็กๆ เด็ก หนีไปไหนเด็กๆ <laughs> ไปดูครับไป พวกนี้มันไม่ค่อยคุ้นเคย หมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวรอลำแล้วกัน รอลำแล้วกันออดปลา นี่ดูออดปลา นี่ออดปลา <laughs> แล้วนู่นเด็กๆรุ่นใหม่ หมูน้อย สิบเอ็ดตัว ตัวอยู่ในคอกมีสิบ แล้วก็เอาไปเลี้ยงหนึ่ง เพราะว่าเต้ามันมีสิบ ลูกมันมีสิบเอ็ด <laughs> มันไม่พอ เลยต้องเอาไปเลี้ยงข้างนอก อืม เริ่มให้นมแล้วนะ ฝั่งนู้นไม่อร่อยนะ ไม่อร่อยนะ โอเค วันนี้เช้า อัปเดตแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ นี่คือออดปลา นี่คือเพื่อนออดปลา แล้วนู่นก็น้องๆออดปลารุ่นใหม่ เจอกันใหม่พรุ่งนี้หรือวันต่อไป สวัสดีครับ